แม่แพรดิ
ฟังแต่สัญญาณว่าต้องจบ เมื่อหัวน้องโม ความสัวที่เขาได้ทำที่สอบจะลงเป็นไฟตัวน้องก็เอาต้องตั้งให้ชดใช้กรรม ยอมรับทุกคำ และจำนนต่อหลักฐาน ย้อนว่ามีแหงพ่อแม่ตาย มีความลังเชื่อแต่ใจ จังได้กันนี้ว่า
เป็นสร้างก็เป็นผู้ซอยสร้างเป็นคู่ก็เป็นคู่ช่วยสอนเป็นตำรวจก็เป็นตำรวจบ้านเป็นพ่อได้อ้างและเป็นพ่อกระทือ ซาเปิ้นซาดำซาดีซาโตซาดีดอกหมากตะอึดตะอยากอยากของขึ้นเพิ่ม
จักรยาน
ห่างกันห่างห่างโตโตดูดูมีหมูกับหมูขี่เราหมูขี่เราว่าแห้งเป็นตะยานมีบ้านกับหลังน้อยน้อยหลังน้อยน้อยนอนบ่วิทามีหมากับหมาขี่เฮียนหมาขี่เฮียนมันบ่เฮาบ่หอนมีหมอนกับหมอนขาดขาดเสื้อขาดขาดบักนนโจโกมีผัวก็เป็นคนหัวโขกเล่าเป็นโลกลอยเศร้าใหม่ๆจังแม่นคักไหลวาสนาบอดเอ้ย
เอามาว่าเป็นตะทุกเป็นตะยากเถอะเนาะ
เป็นสร้างกับเป็นผู้ใส่สร้างเป็นคู่กับเป็นคู่ช่วยสอนเป็นตำรวจกับเป็นตำรวจบ้านเป็นพ่อได้อ้างและเป็นพ่อกระทือ มีเงินไปยี่สิบขาดขาดไปตลาดได้แต่โคกไก่มีหน้าอยู่สามสี่ให้บ่ได้ใส่หยังบ่ได้ดินแตกเติบมีเกือบก็เกือบขาดขาดสายมันขาดเอาฟ้างยังบางอย่างมีซ้ำก็ซ้ำคนหัวตะแคงไปซัวไว้เอาใส่มือมีหินอยู่สามสี่ก้อนไปอมแทนฮ้อนย่ำอยากของหวานว่าบ้านญาติเพิ่นได้ยินญาติเพิ่นได้ยินว่าเพื่อนเจ้าของเมื่อเอาน้องหาหอยมันเกิน จะฮึฮึ มันสิทุกข์ยากคักแท้
เป็นตะทุกแห้งยังปะ
เป็นสร้างกับเป็นผู้ซอยสร้างเป็นคู่กับเป็นคู่ช่วยสอนเป็นตำรวจกับเป็นตำรวจบ้านเป็นพ่อได้อ้างและเป็นพ่อกระทือ มีเงินไปยี่สิบขาดขาด แต่โคไก่มีหน้าอยู่สามสี่ให้บ่ได้ใส่หยังบ่ได้ดินแต่เติมมีเกือบกระเกือบขาดขาดสายมันขาดฟางยังบางอย่างมีซ้ำกับซ้ำคนหัวตะแคงไปซัวไว้เอาใส่มือมีหินอยู่สามสี่ก้อนไปอมแทนฮ้อนย่ำอยากของหวานว่าบ้านญาติเพิ่นได้ยินญาติเพิ่นได้ยินว่าพื้นเจ้าของเมื่อเอาน้ พาเฮามันเชิญ เอาควานมาหาก่อน แต่ทางสาวเถาจะหล่อไม่กันครับ
ใคร
แต่ทางสาวเถา
เจ้าอ่ะ
แม่นครับกับไอ้กอบเนาะ
บ่ บ่ให้ร้องแพ้ทางสาวเฒ่าเอาเพลงเก่า
เพลงเก่า
เพลง
เบิ่งไม่เบิ่งสคริปต์ดูหยังพ่อกระเทือนอะไรกันยังอีก เอออันพ่อกระเทือนอะไรกันยังอีกก่อน
หึ
เบิ่งสคริปต์ดูพ่อกระเทือนอะไรกันยัง เอาปลาเออ
เอาเปล่าอาจารย์ครับขอโทษครับบอกผิด
หมาขี้เหือนนอนมีวอเป็นขา มีเกือบก็เกือบตลาด คน คนมาทาง
อ่านเหม็นซื้อ ถ้าเบิ่งในสื่อสอบเนี่ยเดนเซอร์กำลังสอบตั้งแต่ก่อน
เอาฮันนี่เอาหยังเอาบอกจะรูปให้น้องก็มาสวยแค่ละนางบางน้ำแค่ละน้องแค่ละน้องละมีแฟนแล้วไปมีเราไปละมีแฟนแล้วไปเอาไปคนรอจังอายเอาบอกมักบอกเอาไหมเอาเปล่าอยู่บ่เอาสุขเป็นการมาโทษมาที่เป็นการตอนก่อนมาเห็นก็ยังภาพฟังแต่แค่นั้นสิขอดูคนก่อนแต่นั้นขอดูคนก่อนเดี๋ยวนี้งามเราละมีแฟนแล้วไปมีเราไปละมีแฟนแล้วไปเอาไปคนรอจังอายเอาได้บ่นะเอามาน้องมาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยกพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปมันจะถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อแต่น้ำพี่บ่ละนองไปน้ำพี่บ่ละนองสิว่าได้ส น้องสิพาน้องไปเที่ยวหาน้องคนเดียวพาไปใส่กระไดใจอายแม่แน่นอนนั่นละนาผู้ล้วนในนี่นะ ละนาผู้ล้วนในนี่นะสิขอสัญญาหักจริงแท้สิขอสัญญาหักจริงแท้ หักจริงแท้ เอาซอยซอยพี่น้องฟังซอย
ว่าจังไหน
สาวสมัยผู้จักพงศิษฐ์คำพี่
อ่า
บัดพ่อแต่เขาถึงล่างไปจุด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 
อ่า
ดีดี เอาฮันนี่เอาหยังเอาบอกทะลุไผ่นองก็มาสวยแต่ละนางมางามแต่ละน้องแต่ละน้องเรามีแฟนแล้วไปมีเราไปแล้วมีแฟนแล้วไปเอาไปคนหล่อจังอายเอาบอกมักบอกเอาไปเอาไหมผิวขาวสูงยาวขาดขาโทษป้าคุณขาอ่อนซอนสมองเห็นก็ยังลาฟังแต่สิหมอดุดมังกรเทพตั้งแต่สิหมอดุดมังกรเดี๋ยวนี้งามแล้วมีแฟนแล้วไปมีเราไปแล้วมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนหล่อจังอาย
แต่ละมีแฟนแล้ว
ไอ้บ่ละนางเข้ามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหมพี่จะพาไปขึ้นรถไฟยกพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปแล้วจนถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกก็สามไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปนั่งพี่บ่ละน้องไปนั่งพี่บ่ละน้องสิว่าได้สมองสิพาละน้องไปเที่ยวหาน้องคนเดียวหาไปใส่ก็ได้ใจอายแน่นอนนั่นละนาผู้ล้วนในนี่นา ละนาผู้ล้วนในนี่นาสิขอสัญญาหักจริงแท้สิขอสัญญาหักจริงแท้ หักจริงแท้ ขอบคุณครับอาจารย์ครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
โอเค เอาเจ้าสีเช็คเพลงไหนบ่ ไม่
เอาไม่มา เด็ก เพลงเดียว
เซ็กชาว
เช็คซาว
เซ็กชาว
ว่าสาวอะไร
เซ็กชาว
แต่ดีนะ เสียง เชื่อได้
ลด
วัด เป็นจังไดดังดีบ่
ว่าก็ดีมากเลยเนาะ
โอ้
สมราคาอยู่
สมราคาอยู่แม่นบ่อ้าวจัดเบิ่งพี่ เสียงมันก็เข้าอยู่บ่เทิงไหนก็ได้
เต้นบ่อันนี้ได้หวานเต้นเต้นแล้วสิรำคาญย่ามเต้น
วะ
อีหลีบอก
สิรำคาญ
อีหลี
ลองเบิ่ง
ยาก
<laughs> โอเค
ได้เท่าไหร่คุณบอล
ฮะ
พี่ปอนแบตจะหมดค่ะ
แบตจะหมดบ่
เอาไหมคุณรอจังเอ่ยเอาได้บ่ละนึง วันนี้มีไลฟ์สดนะคะ 5 ทุ่มครึ่งค่ะ
เมื่อไรเธอจะกลับมา เมื่อไรนะ ฉันจะ
ท่อนใด
ท่อนคือ
โอฮะโอฮะ
เอาบ่สูงครับเพราะว่าข้อสิแตก
บ่ถ้าหากว่าอันนี้เอาเป็นขี้กัน
เออเอียไม่เอียมันเลื่อนได้สูง
ผู้ใด
นี่นะ
โอ้บ่ อันนี้บ่ เอียนี่บ่ เดี๋ยวข่อยสิไปเอามาใส่คือกันล่ะ เออ ต้นละจักบาทก็800ถือเว้ย